สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนี่คือรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับ เมืองไทยเรานี่นะครับก็มีของดีหลายอย่างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสุนัขไทยแมวไทยต้นโกศลหรือแม้แต่บอนสีนะครับบอนสีนี่มีการเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามแล้วนะครับเป็นที่นิยมกันมากทีเดียวจนถึงปัจจุบันวันนี้รายการของเราก็อยากแนะนำให้ท่านรู้จักกับต้นบอนสีครับ
บอนสีมีมากทั้งภาคเหนือและภาคใต้ของประเทศ บางชนิดก็รู้จักกันในฐานะที่เป็นว่านสมุนไพรใช้บำบัดอาการต่างๆ แต่บางชนิดที่มีความสวยงามแปลกตาก็จะหามาประดับบ้านกันนะคะ นักนิยมบอนสีส่วนใหญ่นั้นจะเลี้ยงบอนเพื่อจุดมุ่งหมายสองประการค่ะ คือเพื่อเป็นการอนุรักษ์บอนเอาไว้ ในกรณีที่บอนสีชนิดนั้นหาพันธุ์ได้ยากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบอนใบยาว ใบไทย ใบกลม และบอนกาบค่ะ นอกจากนี้ก็จะปลูกเพื่อการประกวด ซึ่งจะมีทั้งบอนใบยาว ใบไทย ใบกลม บอนกาบ และก็จะมีบอนสีขาว บอนกัดสี บอนกอ และบอนลูกไม้ใหม่ และก็บอนเล็กนะคะ ซึ่งสูงไม่เกิน แปด นิ้ว และ สี่ นิ้วค่ะ การตั้งชื่อบอนสีของนักเลงบอนแต่โบราณนั้นนะคะ นิยมเอาชื่อตัวละครในวรรณคดีมาตั้งกันเป็นส่วนมาก อย่างเช่น ขุนช้าง และก็อิเหนาเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นักเลงบอนในอดีตยังได้ผนวกเอาธรรมชาติมาตั้งเป็นชื่อบอนอีก เช่น คัดเอาบอนสีที่มีใบพื้นเขียว กัดสีช้า ตั้งชื่อเขาไว้เป็นบอนตับไก่ทั้งหมด อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือไก่ราชาค่ะ ส่วนบอนผสมที่เกิดขึ้นใหม่ และยังไม่มีคุณภาพพอที่จะตั้งชื่อได้ ก็จะเรียกว่าลูกไม้ใหม่ ซึ่งจะมีสีสวยจัดจ้านกว่าบอนรุ่นเก่าอย่างมากทีเดียวค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะซื้อหาบอนสีมาเลี้ยงประดับไว้ในบ้านนะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะดูที่ความสมบูรณ์สวยงามของใบและก้าน แล้วก็ยังดูที่การจัดระเบียบของใบและก้าน ให้มีระดับลดหลั่นกัน หรือที่นักเล่นบอนเขาเรียกกันว่าดูฟอร์มชั้นอย่างที่เห็นนี่แล้วนะคะ
คุณรู้จักบอนสีดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับบอนสีนี่นะครับได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งไม้ประดับทีเดียวคุณสนใจบ้างหรือยังครับถ้าสนใจนะครับพรุ่งนี้ติดตามชมรายการของเราสิครับเราจะเสนอเรื่องราวของการเพาะพันธุ์และการเลี้ยงดูบอนสีอย่างถูกวิธีครับและพบกันครับสวัสดีครับ